พรีวิวคอร์สเรียน Digital Fastbook by PSO
อีบุ๊กเนี่ยมันมีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ล้านเหรียญลงที่เดียวขายทุกตลาดทั่วโลก
การขายของในหมวด Fastbook eBook หรือทุก book ที่คุณเห็นเนี่ยไม่มีค่าลงของไม่มีค่าเปิดร้าน เพราะมันเป็นแค่การอัปโหลดไฟล์แบบของคุณเข้าไปในระบบ ความเสี่ยงเป็นศูนย์เลยนะครับ คุณจะไปเที่ยวไปทำไปอยู่ต่างจังหวัดพักผ่อนเดินทางที่ไหนได้หมด
ค่อนข้างชอบอันนี้ถือว่ามันเป็นของใหม่
เป็นเหมือนอีกช่องทางหนึ่งที่แบบมันจะสร้างรายได้ให้กับเรา แล้วที่สำคัญมันเป็น passive income ที่แบบว่าเจี๊ยบเนี่ยมองหามาตั้งนานแล้วอะค่ะ ก็ขอบคุณมาก
เปิดโลกทัศน์ตัวเองแหละว่ามันมีธุรกิจที่มันเป็นการทำอีบุ๊กแล้วก็มันเป็น passive income ได้ ซึ่งยอดเยี่ยมมากเลยขอบคุณวิทยากรที่ให้ข้อมูลตรงนี้มากเลยค่ะ
สนใจเข้าร่วมสัมมนาออนไลน์ พรีวิวคอร์ส Digital Fastbook by PSO ลงทะเบียนตอนนี้ไม่เสียค่าใช้จ่าย เหลืออีก ยี่สิบ ที่สุดท้ายเท่านั้น